จากกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาค่ะ เนื่องจากอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ หลายๆคนค่ะก็ออกมาตั้งข้อสังเกตมากมายจนถึงนาทีนี้นะคะ โดยมองว่าเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ชอบมาพากลค่ะ ล่าสุดนะคะต้องบอกว่าในโลกโซเชียลเนี่ยมีการเผยแพร่เป็นภาพภาพหนึ่งค่ะผู้ชมคือนายธนกฤษวงศ์สุวรรณนะคะ หรือว่าบ่อนเจ้าของโรงเก็บเรือ NBC นะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือนายกิติพัฒน์ธนาสนธิราช หรือว่าคุณอู๊ดนะคะ เจ้าของพัทยาวอเตอร์สปอร์ตคลับ ในฐานะตัวแทนบริษัทกามินประเทศไทยนะคะ ซึ่งเป็นบริษัท จี พี เอส เรือของเอ่อเรือลำที่เกิดเหตุค่ะ โดยภาพหลุดนี้เนี่ยแสดงให้เห็นว่าบุคคลทั้งสองคนนะคะ เหมือนจะมีความสนิทสนมกันมานาน เพราะว่าดูจากภาพเนี่ยก็เก่าแล้วนะคะ แล้วก็ถ่ายแนบแบบแนบชิดติดกันเลย อย่างไรก็ตามค่ะ เรื่องนี้เนี่ยถูกให้ความสำคัญ เพราะว่านายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมค่ะ เขาเนี่ยได้ออกมาตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับการทำคดีแตงโมในหลายๆประเด็นนะคะ โดยเฉพาะการตรวจพิสูจน์หลักฐานของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ที่ไม่สามารถตรวจพบพยานหลักฐานบนเรือที่เกิดเหตุตั้งแต่วันแรก รวมถึงกล่าวหาผู้เชี่ยวชาญด้าน จี พี เอส ของเรือที่เกิดเหตุนะคะ ได้ปรับแต่งข้อมูลแล้วก็แก้ไขเพื่อที่จะช่วยเหลือคนบนเรือหรือไม่โดยอมรินทร์ทีวีค่ะ เขาเนี่ยเคยให้ไปเคยไปสัมภาษณ์เนาะที่ ผู้ที่ถูกอัจฉริยะกล่าวหามาแล้วนะคะ เจ้าตัวก็ชี้แจงว่าไม่ได้เป็นไปอย่างที่ถูกกล่าวหาแต่อย่างใดค่ะ หากจะมีการแก้ไขข้อมูลในเอกสารหลักฐานเนี่ยจะต้องมีการแก้ไขเอกสารหลักฐาน ซึ่งเป็นข้อมูลรายวินาทีของการเดินเรือทั้งหมด แล้วจะต้องมีการแก้ไขข้อมูลองศาของเรือ อุณหภูมิของน้ำ รวมทั้งความเร็วของเรือด้วยนะคะ ซึ่งถ้าหากจะมีการแก้ไขเนี่ยจะต้องมีการแก้ไขในกระดาษมากกว่า สองพัน แผ่นค่ะที่สำคัญเนี่ยถ้าหากมีการแก้ไขเอกสารระบบที่เปิดด้วยคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะต้องไปแก้ไขเส้นทางการเดินเรือแบบรายวินาทีที่ซ้ำซ้อน ดังนั้นเนี่ยตัวเองจึงยืนยันว่าไม่สามารถมีใครแก้ไขข้อมูลดังกล่าวได้นะคะ เพราะถือว่าเป็นข้อมูลมาตรฐาน ไม่เช่นนั้นเนี่ยก็จะไม่เกิดความน่าเชื่อถือของบริษัทที่สำคัญส่วนตัวเนี่ยไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับคนบนเรือนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่มีเหตุผลใดที่จะต้องมีการปรับแก้ไขข้อมูลตามที่ถูกกล่าวหา ทั้งนี้เลยมีการตั้งข้อสงสัยค่ะว่าหากคุณอู๊ดเนี่ยผู้แกะ จี พี เอส แล้วก็นายบอลเนี่ยเจ้าของอู่เรือนะคะ สนิทกันก็สามารถจะช่วยเหลือกันได้หรือไม่ เพราะว่านายบอลเนี่ยค่อนข้างจะมีความสนิทสนมกับแก๊งบนเรือด้วยนะคะ ทำให้ประเด็นนี้เนี่ยกลายเป็นที่ถกเถียง แล้วก็มีคนนำคลิปคลิปหนึ่งค่ะมาเผยแพร่นะคะว่าการแก้ไข จี พี เอส เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็คงจะต้องรอฟังคำชี้แจงของทั้งคู่ถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้อีกทีนึงนะคะ และนี่ก็คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม